สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการฝึกลีลามือค่ะ แต่เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งไปละ90มีทั้งไปละ90นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 
เราไปฝึกลีลามือกันค่ะ ด้วยการเขียนตามรอยประค่ะ
เส้นที่หนึ่งจรวดขึ้น เส้นที่สองน้ำไหล เส้นที่สามขึ้นเขา เส้นที่สี่ลงเขา เส้นที่ห้าไม้ลื่น
เด็กๆเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประและระบายสีให้สวยงามค่ะ เด็กๆลากเส้นตามรอยประเป็นเส้นตรงนะคะ ลากเส้นตรงค่ะ ลากเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เลือกสีตามที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ และหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประ แล้วก็ระบายสีเหมือนกันเลยค่ะ ระบายให้สวยงามนะคะ หน้านี้ให้เด็กๆลากเส้น ตามรอยประเป็นรูปดาวนะคะ ลากเส้นรูปดาวก่อนนะคะ เสร็จแล้วระบายสีรูปดาวให้สวยงามนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้การฝึกลีลามือไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำงานเสร็จแล้วส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้แอนได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย